สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและทีมงาน Kumuang Properties ค่ะ วันนี้ค่ะโบพาทุกท่านนะคะ มารับชมคอนโดนะคะ ที่อยู่ชั้นวิวนะคะ สูงชั้น 15 และเห็นวิวภูเขาเห็นดอยสุเทพด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ที่คอนโดศรีธนา 2 ค่ะคุณผู้ชมคอนโดนี้นะคะทำเลที่ตั้งดีเยี่ยมเลย ตั้งอยู่บนถนนห้วยแก้วตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราสามารถที่จะเดินหรือปั่นจักรยานไปยังห้างเมย่าช้อปปิ้งมอลล์หรือโซนถนนนิมมานร้านคาเฟ่ชื่อดังร้านอาหารชื่อดังมากมายนะคะ เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง ใช้ชีวิตสะดวกสบายอยู่ในใจกลางอำเภอเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ ซึ่งคอนโดนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางนะคะ คุณผู้ชม 87 ตารางเมตรเลย ฟังก์ชันของคอนโดนะคะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ คุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดนะคะของพื้นที่ใช้สอยนะคะ ความสวยงามของห้องนี้ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมโบขอฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ ส่วนที่เบอร์ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหน้าตึกนะคะ คุณผู้ชมคอนโดนี้นะคะ เราจะเดินทางนะคะ ไปยังห้างเมย่าก็เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง จะไปยังโซนถนนนิมมานนะคะ ก็ 5 นาทีเดินได้สะดวกสบายปั่นจักรยานไปที่ร้านค้าร้านอาหารร้านคาเฟ่ชื่อดังนะคะ มากมายเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็มีรองรับนะคะลานจอดรถไว้กว้างขวางเลย ด้านล่างตึกนะคะ ก็จะมีตัวของร้านกาแฟนะคะ service ไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชมก็สะดวกสบายนะคะ ส่วนทางเข้าตึกก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ตัวของด้านล่างนะคะ ก็จะมีพื้นที่ไว้รองรับเผื่อว่ามีพี่กงพี่แก๊ปนะคะ มาส่งอาหารหรือมีตัวของพัสดุมาส่งนะคะ ก็จะมีพื้นที่วางตรงด้านนี้ ซ้ายมือตรงไปก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ส่วนรวมค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่โซนห้อง ตู้ซักผ้านะคะ ก็คือหยอดเหรียญได้ค่ะ ทางเข้าหลักก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมีตัวของ service ตรงเป็นคลินิกสำหรับ massage เกี่ยวกับว่ากระดูกอะไรอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม ทางเข้าหลักก็จะอยู่ทางด้านนี้ ตรงนี้เราก็จะใช้ตัวของคีย์การ์ดนะคะ สแกนปิ๊บเข้าค่ะ แล้วก็ลิฟต์นะคะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ห้องของเรานะคะจะอยู่ชั้นที่ 15 ค่ะ เราเข้ามายังด้านในห้องกันแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับพื้นที่นะคะที่มีแบบสัดส่วนอย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เอาไว้ปรับเปลี่ยนรองเท้านะคะ มีตู้เชลฟ์เอาไว้เก็บของเก็บกุญแจค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่นั่งนะคะ เอาไว้เปลี่ยนรองเท้าค่ะคุณผู้ชมนะคะ ห้องนะคะภายในนะคะเป็นโทนสีขาวค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ พื้นที่ตรงด้านซ้ายโบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องนอน แต่เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมนะคะ รับชมในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางกันก่อนเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเราก็จะพบกับโซน living area แล้วก็ dining area นะคะ ซึ่งตัวของ dining area ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็เห็นวิวภูเขาด้วยค่ะคุณผู้ชม คอนโดห้องนี้นะคะอยู่ชั้น 15 เลยนะคะ ชั้นสูงสุดของคอนโดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ เป็นโต๊ะไม้นะคะ จากบ้านถวายอย่างสวยเลยค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้รองรับได้ถึง 6 ท่านเลย ด้านบนเราก็ติดตั้งโคมไฟไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนถัดมายัง ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ living area ค่ะคุณผู้ชม ตัวของ living area นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นมุมที่รีแลกซ์เอาไว้รองรับแขกนะคะ ส่วนของ living area นะคะ เราก็จะมีตัวของเก้าอี้หวายไว้รองรับให้ แล้วก็ตัวของโต๊ะกลาง อันนี้ก็จะเป็นไม้สักแท้เลยนะคะ แล้วก็มีเซตโซฟา เซตโซฟานะคะ ก็จะเป็นโซฟาผ้าอย่างดีเลย ตรงนี้ก็รองรับได้ถึง 3 ท่านเลยนะคะคุณผู้ชม ด้านนี้นะคะ ตอนที่โบนั่งอยู่ตรงด้านนี้นะคะ โอ้โห เห็นวิวภูเขานะคะ รอบทิศทางเลย ซึ่งท่านไหนนะคะมองหาที่จะใช้ชีวิตนะคะอยู่ในเมืองค่ะคุณผู้ชม คอนโดห้องนี้ก็ตอบโจทย์เลย แล้วก็มุมด้านนี้ก็จะเป็นมุมของ ทีวีนะคะ เราก็แถมทีวีไว้ให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม มีทีวีจอแบนขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะตรงมานะคะ ก็จะเป็นโซนของ working space ซึ่งตรงนี้นะคะ built in นะคะ ไม้จริงไว้ให้เลยนะคะคุณผู้ชม ตรงมุม working ตรงนี้นะคะ มุมโต๊ะทำงานนะคะ เราก็เห็นวิวภูเขาค่ะคุณผู้ชม โอ้โห เห็นวิวภูเขาดอยสุเทพเต็มๆเลยนะคะ นี่ โบเปิดให้อันนี้นะคะ ก็วันไหนไม่อยากเปิดแอร์นะคะ ก็หน้าหนาวนะคะ เปิดรับบรรยากาศเห็นวิวได้เลย โอเค ถัดมานะคะ ห้องครัวนะคะ ก็ทำอาหารได้แบบจริงจังเลย อยู่คอนโดเราก็สามารถที่จะทำอาหารนะคะเบเกอรี่ทำพิซซ่าได้ค่ะ ตัวของตัวเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็ทำเป็นรูป L shape เป็นขอโทษค่ะ เป็นรูป U เลยนะคะ เป็น shape ตัว U เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวของ อิเล็กทรอนิกส์แก๊สนะคะไว้ให้ค่ะ แล้วก็ hood ดูดควันของแบรนด์ Hafele นะคะ แล้วก็ตัวของแก๊สอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ก็เป็น 3 หัวของแบรนด์ Teka นะคะ แล้วก็มีตัวของเตาอบด้วยนะคะ นี่เลยโอ้โหเตาอบนี่ก็built-in ฝังอย่างดีเลยนะคะคุณผู้ชม เครื่องใช้ไฟฟ้ามีให้ครบพร้อมนะคะ มีตัวของไมโครเวฟไว้ให้แล้วก็built-in นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัดเป็นส่วนเอาไว้เก็บอุปกรณ์จานชามนะคะ ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นวิวภูเขาแบบชัดเจนมากเลย ตัวของกระจกตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเปิดสไลด์ได้แบบนี้เลย โอเค ด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมของซิงค์ล้างจานนะคะ ซิงค์ล้างจานก็built-in ไว้ให้สวยงามเลยเป็นโทนสีขาวนะคะ ตู้เย็นค่ะคุณผู้ชม ตู้เย็นของแบรนด์เบก้า ตู้เย็นก็เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่เลยนะคะทำอาหารใส่อาหารได้แบบจุใจเลยนะคะ โอเค ดูบรรยากาศทางด้านนี้กันค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะก็คือตกแต่ง decoration นะคะ ส่วนใหญ่งานตกแต่งก็จะออกแนว unique นะคะ มีงานไม้ผสมนะคะ ได้กลิ่นอายของความเป็นลานนาค่ะ ตัวของ living area ตรงนี้นะคะ เราก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้ 1 ตัวเรียบร้อยนะคะ มุมด้านนี้นะคะ ก็เผื่อว่าท่านไหนนะคะ แบบว่า work from home หรือทำเป็นสตูดิโอนะคะ อัดเสียงอัดวิดีโอฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็น 1 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ก็ ลงตัวมากเลย ท่านไหนค่ะ มองหาเป็นแนวทำธุรกิจก็เหมาะเลยนะคะ ตัวของห้องนอนนะคะ เราก็จัดเตียงนอนไว้นะคะ เป็นแบบ Queen Size ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ ตกแต่ง Decoration นะคะ มีกระจกบานใหญ่นะคะ แล้วก็เครื่องปรับอากาศมีให้เรียบร้อยนะคะ ตรงเตียงนอนจัดเซตเตียงนอนไว้ให้สวยงาม ตู้เสื้อผ้าก็มีไว้ให้ครบพร้อมเลยนะคะ ห้องนี้ก็อยู่ได้แบบสบายเลยสำหรับแบบว่า เป็นคู่กันสองคนนะคะ หรือเป็นครอบครัวขนาดเล็กแล้วชอบใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะคะ อยากอยู่ใกล้โซนนิมมานนะคะ คอนโดนี้ก็ตอบโจทย์เลยที่สำคัญนะคะ เรายังมีตัวของโควต้าสำหรับชาวต่างชาติให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ ถัดมานะคะ เดินตรงมายังด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องรับแขกค่ะ ห้องน้ำนะคะก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวเลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้พอเข้ามาแล้วนะคะ ตัวของอ่างล้างมือนะคะ ก็มีbuilt-in นะคะ ตัวของมีเคาน์เตอร์เก็บของไว้ให้ด้วยนะคะ โถสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของแบรนด์โมย่าเรามีพื้นที่โซนอาบน้ำมีทั้ง rain shower มี hand shower ไว้ให้ครบพร้อม แล้วก็ตรงนี้นะคะมีระบบทำน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็keep ความสวยงามไม่ต้องติดเครื่องทำน้ำอุ่นเลยค่ะนะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยของห้องน้ำก็ลงตัวนะคะ โอเค ถัดมาตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะก็สวยงามคลิป clean ค่ะคุณผู้ชมตรงด้านนี้นะคะก็จะพบกับตัวของ King Size Bed เลยตรงนี้นะคะ ทางเจ้าของนะคะท่านสั่งทำอย่างดีเลยนะคะ จะเป็นไม้จริงเลย อันนี้ก็สั่งแบบจากไม้บ้านถวายบ้านถวายเนี่ยก็จะเป็นแบบ ตัวของเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะคุณผู้ชม ตู้เสื้อผ้านี้ก็สั่งทำพิเศษเลยนะคะ อันนี้ก็สั่งทำเอง decoration นะคะ พื้นที่ใช้สอยของห้องนอนก็มาแบบลงตัวเลย มีเครื่อง ปรับอากาศไว้ให้ครบพร้อม แล้วก็ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นวิวภูเขาด้วยนะคะ เขาก็จะมีระเบียงนะคะ นี่ ออกมารับบรรยากาศด้านนอกกันนะคะ ตรงนี้เห็นวิวดอยสุเทพแบบ ชัดๆเลยลูกใหญ่ๆเลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ถัดมาโอเคนี่พื้นที่ในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ตรงระเบียงนี่เราสามารถที่จะตากผ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็เดินตรงมายังด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ลงตัวมากเลย เข้ามาแล้วห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะของ LG ไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชม เคาน์เตอร์ล้างมือนะคะ แล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำไว้ให้อีกต่างหาก ติดตั้งทั้ง rain shower แล้วก็จะเป็นตัวของเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโถสุขภัณฑ์ของแบรนด์โมย่าค่ะคุณผู้ชม สำหรับคอนโดตรงนี้นะคะอยู่ที่ถนนห้วยแก้วค่ะศรีธนาคอนโด 2 นะคะ คุณผู้ชมตั้งอยู่ในเขตตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ฟังก์ชันของห้องนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย 87 ตารางเมตรนะคะ ก็จะไปยังโซนห้างเมย่านะคะ ก็ 5 นาที เดินไปยังถนนนิมมาน 5 นาทีค่ะ จะไปยังโซนตัวเมืองเก่านะคะ ก็ประมาณไม่ถึง 10 นาที คือสามารถเดินทางได้สะดวกสบายมีจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์คันเดียวนะคะ ใช้ชีวิตนะคะ เรียบง่ายสะดวกมากเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ตัวของพื้นที่ใช้สอยอย่างที่โบแจ้งนะคะ 87 ตารางเมตรมาแบบในส่วนของ living area ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมเคาน์เตอร์ครัวเอยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตั้งอยู่ชั้นที่ 15 ชั้นสูงสุดของคอนโดเลยค่ะ มีวิวภูเขาลายล้อมนะคะสำหรับท่านไหนค่ะ อยากที่จะนัดชมคอนโดห้องนี้นะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ หรืออยากจะ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ @ Kumuang นะคะ และท่านไหนค่ะมองหาบ้านที่ดินคอนโดนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ติดตามจากเว็บไซต์เราได้ค่ะ www.kumuangproperty.com สำหรับวันนี้โบและทีมงานนะคะ ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ